สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้เป็นคลิปหลังจากที่วันไปนอนค้างที่โรงแรมเท่ากับไม่ได้อยู่บ้าน สองวันหนึ่งคืนนะคะ กลับมามีคนคิดถึงเราจ้า เป้าหมายในวันนี้นะคะ ตั้งใจจะไปดูผักหวานค่ะ ก็ได้พริกขี้หนูสวน พริกเม็ดเล็กนะคะ ได้เห็ดหูหนูค่ะ เพราะว่าวันได้ผักหวานแล้วนะคะ กับเห็ดญี่ปุ่นค่ะ วันก็เลยจะมาแกงเลียง กุ้งสดค่ะ นี่ผักหวาน สี่สิบโครน อ่า ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แพ็คนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็ไม่ได้แพงนะคะทุกคน แต่เพียงแต่ว่าวันไม่ค่อยมีเวลาซื้อค่ะ แล้วก็ได้หน่อไม้ในใบย่านางแบบนี้ของโปรดที่วันบอกนะคะ มันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ทำได้อร่อยหลายเมนูเลยค่ะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นปลาค่ะ ได้พริกแดงนะคะ หมดแล้วนะคะที่วันเอามาจากเมืองไทย แล้วก็เนี่ยค่ะ ลูกชิ้นปลา เดี๋ยวเราทำน้ำยาปลากระป๋องพรุ่งนี้น้ำยากะทิกินกับ ถั่วงอกที่เราเพาะนะคะ นี่คืออาหารไทยของไทยวันจ่ายไป สองร้อยห้าสิบ โดยประมาณ ประมาณ แปดร้อย บาทค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ เดี๋ยววันให้ดูของ แปดร้อย บาทได้อะไรบ้าง เนี่ยค่ะ วันนี้มีเวลาก็เลยได้แวะนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ วัน นอนนอกบ้านแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สบายค่ะ <laughs> เหมือนหลับอยู่ในบ้านตัวเอง ก็มาถึงบ้านเร็วค่ะ ประมาณหก ห้าโมงครึ่ง วันก็มาทำอาหารมื้อพิเศษกินกันค่ะ สามีคิดถึงวันแหละดูออก เมื่อวานแกหยุดนะคะ แกก็ไปซื้อของซื้อผลไม้ มารอค่ะ แล้วก็ซื้อของมาไว้ให้วันทำกับข้าวค่ะทุกคน ว่าเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเรากลับมาเราทำกับข้าวกินกัน วันนี้จะเป็นสเต็กหมูสันใน แบบแบบใหม่ที่วันไม่เคยได้ทำคลิปให้ดูนะคะ ไปชมกันค่ะ ตอนนี้หมูใกล้จะสุกแล้วค่ะทุกคน อ๋อ สวยงามมากเลย ปกติวันจะทำหมูอบอ่าซอสแดงใช่ไหมคะ วันนี้วันทำเป็นสเต็ก อบเนยค่ะ ผักอบเนยค่ะ น่าจะสุกแล้วนะคะผัก แต่ว่าเดี๋ยววันจะปิดไฟแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ สวยงามค่ะทุกคน น่ากินไหม นี่เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ทำน้ำเกรวี่สำเร็จรูปค่ะ ก็เป็นน้ำเกรวี่สเต็กหมู นะคะ ส่วนผสมวันนี้ก็จะเป็นนมสองดีซิลิตร แล้วก็ น้ำเย็น หนึ่งดีซิลิตรค่ะ ตอนนี้คือลืมว่าเราจะมีมันฝรั่งด้วยนะคะ เพิ่งเอามันฝรั่งใส่เตาอบค่ะทุกคน ต้องรอเวลาอีก สิบนาทีประมาณนั้นนะคะ ค่อยกิน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สเต็กผักอบค่ะทุกคน คนละสามชิ้นค่ะ กินตอนเย็นนะคะ ก็เป็นผักค่ะ มีแครอท มี อ่า บรอกโค <laughs> ไม่มีบรอกโคลีสิ อ่า กะหล่ำปมค่ะ นี่นะคะ กะหล่ำปม แล้วก็ถั่วค่ะ อืม คนละนิดคนละหน่อยค่ะ อ้าว เราไม่มีกะหล่ำปม เราไม่มีกะหล่ำดอกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปขโมยมาจาก จานสามีนะคะ เรียกว่าแบ่งไม่ลงตัวค่ะ ขโมยค่ะ <laughs> เรามีแครอทกับถั่วฝักยาวเยอะเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเรารอมะ เอ่อ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งสุกแล้วค่ะ นี่ มื้อเย็นของเราค่ะ หนักเลยนะคะ ห้าโมงเย็น หกโมงเย็นไม่เป็นไรทุกคน สมบูรณ์นะคะ สเต็กหมูอบค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เป็นวันหยุดค่ะ หลังจากที่ทานอาหารมื้อหนักๆมาเมื่อวานนะคะ เอ้ย หลับสบายเลยค่ะทุกคน วันก็ยังคงนั่งทำงานใน คอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนบ้านตอนนี้คือเริ่มทำความสะอาดห้องน้ำเสร็จไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำห้องครัวต่อนะคะ ส่วนตอนนี้คือขอตัดคลิปนี้เสร็จปั๊บ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยววันจะทำอาหารมื้อเที่ยงทานกับคุณสามี หลังจากที่คิดถึงภรรยามาตั้งห้าวันนะคะ อยู่บ้านคนเดียวไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาทานอาหารด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวทำงานก่อนนะคะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ตอนนี้นะคะวันก็ให้ทุกท่านดูไปแล้วว่า แปดร้อย บาทซื้ออะไรมาบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าวันจะทำอะไรบ้าง วันมีวันหยุด สอง วัน ทุกคนจะเห็นคลิปในช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ด กับเมนูเด็ดๆของวันเยอะมาก เหมือนที่ทุกคนที่เข้าใจวันนะคะ จะรู้ว่าวันเป็นคนบ้าพลังมาก ในหัวเนี่ยตอนนี้มีเมนูเยอะมากค่ะ แล้ววันก็เตรียมของเอามากินล้วนๆเนี่ยเอามาสำหรับทำเมนูอาหารไว้กินเยอะมาก ต้องติดตามรับชมค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะวันจะเริ่มทำผักที่เป็นผักสดก่อน วันจะทำแกงเลียงผักหวานใส่เห็ดรวมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าส่วนผสมมีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันค่ะ นี่คือของบางส่วนที่ซื้อมานะคะ ก็แกงแกงเห็ดค่ะ จะทำแกงเลียงนะคะ ก็จะได้ผัก ชะอมค่ะ แล้วก็สวยงามมากๆคือ ผักหวานค่ะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินแกงเลียงผักหวานกุ้งสดกันนะคะ เครื่องปรุงหลักของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีผักสดที่เราซื้อมาค่ะ มีผักหวานที่เด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ชะอมค่ะ เห็ดญี่ปุ่น เห็ดหูหนู พริกสดค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องปรุงน้ำแกงค่ะ ก็จะมีกุ้งแห้งที่เอาไปปั่นละเอียดแล้วนะคะ ใช้พริกแกงเผ็ดค่ะ แล้วก็กะปินะคะ แล้วก็พริกสดที่เอาไว้โรยโรยหน้าค่ะ เราจะทำแกงเลียงกุ้งสดกันนะคะ แกงเลียงแบบไปทางลัดนะคะ ก็คือพริกแกงพริกแกงเป็นพริกแกงเผ็ด ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ คือไม่เน้นเผ็ดมากนะคะวันนี้ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเลียงจะต้องมีกะปินะคะ ต้องมีกลิ่นนิดหน่อยค่ะ วันก็เลือกใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยรสดีนะคะ บ้านนี้จะ หนักรสดีก็คือทำอาหารเน้นไปทางรสดีค่ะ ใส่กะปินิดเดียวค่ะ สงสารฝรั่งนะคะ วันนี้แบบทำกับข้าวแบบปราณีนะคะ <laughs> ปราณีคุณสามี เอ่อแกงเลียงเราไม่ต้องใช้เวลาต้มนานนะคะ เราก็ รอให้น้ำแกงเดือดนะคะ เรียกว่าให้กลิ่นของพริกแกงมัน ออกมาก่อน เราก็จะใส่ผักได้เลยนะคะ แล้วผักก็คือไม่ต้อง รอให้มันสุกนานนะคะ อันนี้เป็นกุ้งบดที่ใช้การบดไม่ได้ใช้การตำนะคะ เพราะว่า เสียงมันจะได้ไม่สะเทือนค่ะ อาหารไทยที่มันเป็นน้ำซุปแล้วก็ไม่มีกะทินะคะ วันจะใส่ใส่ ผงนัวด้วยค่ะ ถ้าปกติแล้ววันทำกับข้าวไม่ค่อยใส่ยกเว้น แกงที่มัน ไม่มีน้ำกะทินะคะ แล้วก็ ชิมรสชาตินี่นะคะ เป็นกุ้งกุ้งแบบเป็นชิ้นๆเลย มีความหวานของเนื้อกุ้งทุกคน สุดยอดสุดยอด ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเราจะซดน้ำนะคะ เราไม่ต้องเน้นเค็มค่ะสำหรับแกงเลียงนะคะ เดี๋ยวตั้งให้เดือดนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ยังไม่เดือดเลยนะคะ อืม น้ำหวานมาก ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ใส่ผักเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ มีใครอยู่กับวันบ้าง รอชิม รอชิม วันไม่เห็นข้อความจริงๆค่ะ ใครลองพิมพ์ข้อความมาหน่อยค่ะ วันไม่แน่ใจว่าวัน เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะ ถึงบ้านแล้วอาบน้ำก่อนค่ะ โอเคค่ะ ตามสบายเลยค่ะพี่หนุ่ย พี่นางสวัสดีค่ะ ผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งจ้าหนูวัน อ๋อได้เลยค่ะแม่ ผักหวานที่เหลือเดี๋ยวผัดน้ำมันหอยใส่กุ้ง เพราะว่า <coughs> ขนาดว่าเน้นไม่ฉุนยังฉุนเลยค่ะ เฮ้ย ปัดลมแรงมาก เปิดประตูเอากลิ่นออกหน่อยค่ะ วันนี้นะคะ ลบเจ็ดองศา หนาวมาก ลมเย็นมากค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มใส่ผักที่เราจะต้องใช้ระยะเวลาในการต้มนะคะ ใส่พริกแดงพริกลอยลงไปก่อน แล้วก็ใส่เห็ด ญี่ปุ่นกับเห็ดหูหนูนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาที แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ กุ้งสดแล้วก็ตามด้วยผักที่เหลือค่ะ ตอนนี้นะคะ แกงเลียงโหเดือดปุดๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ เราก็ ใส่กุ้งสดก่อนนะคะ เป็นกุ้ง แช่แข็งค่ะ แล้วทีนี้ก็คนน้อยๆแล้วนะคะ ใส่ ชะอมค่ะ กับผักหวานลงไปได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนี้เราก็ปิดไฟค่ะ จริงๆมันขาดใบแมงลักนะคะ แต่ว่าที่เมืองนอกอะ แมงลักจะหาซื้อยากมากเลย มันมี มันมีสารต้องห้ามบางอย่างที่เขาห้ามนำเข้ายุโรปนะคะ มันจะไปทำให้พืชผลกลิ่นของผักผักบางอย่างของยุโรปมันเพี้ยนไปค่ะ เราปิดปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อร่อยมากทุกคน กินด้วยกันค่ะ อ่า เป็นสเต็กผักอบ คล้ายๆกับสูตรเมื่อวานตอนเย็นค่ะทุกคน <laughs> คืออะไรที่แกบอกว่ากินแล้วอร่อยนะคะ อยากกินอีก เรียกว่ามีทั้งโปรตีนและผักค่ะ วันก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อวานคือมันเร่งรีบมาก วันเลยไม่ได้ทำคลิปแบบละเอียด วันนี้ตอนตอนเย็น เอ่อ มื้อนี้ มื้อเที่ยงนี้นะคะ ก็เลยตั้งใจทำอีกรอบนึง ผักไม่ต้องเยอะ วันนี้หมูจะชิ้นใหญ่กว่าเมื่อวานนะคะ ก็มีกะหล่ำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักแช่แข็งแบบนี้ค่ะ เพราะว่า ผักที่นี่มันนำเข้าจากประเทศอื่นหมดเลยนะคะ เวลาเรา ทำกินไม่ทันมันจะเน่าหมด ถ้าสมมติว่าเราซื้อผักสด แต่ถ้าเราซื้อผักแบบนี้มันก็ ก็กินได้ค่ะ มันไม่ค่อยเรื่องเยอะเท่าไหร่นะคะ กินง่ายๆกัน ตอนนี้ไปดูหมูกันค่ะ วันเอาไปทอดเนยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุง เอาหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักลงมาผัดใน อบต่อในหม้อเดียวกันได้เลยนะคะ ส่วนมันฝรั่งวันนี้เป็นมันมันเอ่อ มันฝรั่ง เอ่อเรียกว่า มันฝรั่งบอลลูกกลมๆนะคะ วันใส่เตาอบไปแล้วค่ะ มีผักอะไรที่สุกยากบ้าง เราน่าจะใส่กะหล่ำ ปมลงไปได้ค่ะ ในพื้นที่ที่มันใส่ได้นะคะ ก็ อ่ากะหล่ำปลีค่ะเอ้ยกะหล่ำปลีนะ อะไรอ่ะกะหล่ำดอกกะหล่ำดอก แล้วก็ ถั่วฝักยาวค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้กินบ่ายโมงเลยจ้า แครอทนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปบนหมูค่ะ นี่ อบเนยนะคะ ส่วนน้ำซอสนะคะ ก็มาสไตล์แม่บ้านพลาสติกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ ส่วนผสมในสเต็กน้ำเกรวี่จะเป็นน้ำหนึ่งดีซิลิตรนะคะ หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็นมสองถ้วยตวงนะคะ ซึ่งมันเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วค่ะ เรามีหน้าที่เอามาใส่ตีๆ ผสมผสมคนๆ <laughs> ให้มันเข้ากัน แต่ว่าวันจะชอบเพิ่มพริกไทยค่ะ นอกเหนืออีกแล้วนะคะ ใส่พริกไทยลงไปเพิ่มค่ะ มันก็จะเป็นซอสพริกไทยดำได้เลยนะคะ กวนๆไปใช้เวลาประมาณสามนาทีค่ะ ก็เสร็จนะคะ ส่วนหมูของเรานะคะ แอบดูค่ะ สวยงามมาก ซึ่งวิธีการทำสเต็กแบบนี้นะคะ หมูมันจะสุก แล้วก็เนื้อนุ่มค่ะ Klar du?
Oj!
<laughs> Kom precis. Åh, luktar så gott idag. Mm.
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 Saft.
Ja. เสร็จแล้วค่ะ เรามาชิมแกงเลียงผักหวานกุ้งสดกันนะคะ ซึ่งรสชาติออกนวลๆค่ะวันนี้ ป้าป้าแม่แม่เห็นไหมคะ ถ้าแกงเลียงนี่คือซดกินเล่นหมดค่ะ ไม่ถึงกับได้กินข้าวนะคะวันนี้ มี อ่า ผักเขียวๆคือผักหวานและชะอมนะคะ กุ้งสดค่ะ โรยพริกสดนะคะ เพราะว่าน้ำแกงไม่ค่อยเผ็ดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ชิมแกงเลียงกันค่ะ เห็ดหูหนู อื้อหือ ขอกัดพริกเพิ่ม อื้อหือ แซ่บมาก รสชาตินวลๆ อ่อนๆค่ะ อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อหนึ่งแพ็คนะคะ อืม กินผักบ้าง ผักหวาน หวานไปยันน้ำแกงเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงเลียงของเรานะคะ ให้ทางนี้ดูบ้าง นี่ ชิมค่ะ คือปัญหาเวลาที่วันปรุงปรุงอาหารนะคะ วันจะเป็นคนที่มือหนัก ปรุงเค็มปรุงจัดไว้ก่อนเลย แล้วเคยทำแกงเลียงกินเนี่ย มันจะเค็มค่ะ วันเป็นคนที่เวลาวันทำแกงเลียง วันจะกินเปล่าๆ แบบไม่กินกับข้าวนะคะ อือหือ อร่อยมากทุกคนวันนี้ไม่เค็มนะคะ แบบคุมเค็มค่ะ โอ้ยหวานชื่นใจมากเลย ก็ได้กินสมใจแล้วนะคะ แกงเลียง ผักหวาน สำหรับวันนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ดูชีวิตประจำวัน ดูกิจวัตรของวันในช่วงวันหยุดเราทำอะไรบ้าง ติดตามดูคลิปจะออกอากาศทุกเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ